สวัสดีครับ สรุปข่าวประจำสัปดาห์อัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Apple มีให้ติดตามกันเยอะมากเลยทั้งข่าวลือของ iPhone รวมถึงข้อมูลหลุดที่หลุดออกมาด้วยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จ่อเปิดตัวปลายปีนี้เพียบเลย จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยแต่ว่าก่อนที่ไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMoDของเราด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นจากข่าวแรกกันก่อนก็คือข่าวลือของ MacBook นะครับ มันมีรายงานข่าวลือบอกว่า Apple กำลังพัฒนา MacBook ตัวประหยัดตัวหนึ่งขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 12.9 นิ้ว ขายราคาเริ่มต้นเบาๆมากๆครับ อยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ถึง 22,000 บาท อยู่ประมาณนั้น คือราคาของสหรัฐเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 599 ดอลลาร์ รายงานนะครับบอกว่า MacBook ตัวเริ่มต้นตัวนี้จะใช้ชิป A18 Pro ที่ใช้ในตัว iPhone 16 Pro นะครับ ซึ่งเป็นชิปของ iPhone ย้ายมาอยู่บน Mac ถ้าหากเป็นจริงเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยนะของ Mac ที่ใช้ชิปของ iPhone เพราะว่าปกติก่อนหน้านี้ไม่เคยมี Mac รุ่นไหนนะครับที่ใช้ชิป A Series หรือว่าชิปของ iPhone มาก่อนนะครับรายงานเผยว่า MacBook ตัวเริ่มต้นตัวใหม่ตัวนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 599 ดอลลาร์จนถึง 699 ดอลลาร์ถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในบรรดา MacBook Line Up ณตอนนี้นะครับหน้าจอจะใช้หน้าจอ 12.9 นิ้ว ซึ่งหน้าจอจะเล็กกว่า MacBook Air นิดหน่อยนะครับรายงานบอกว่าตัว MacBook ตัวนี้นะครับจะเริ่มผลิตอย่างเป็นทางการในไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 และจะประกอบขั้นสุดท้ายในไตรมาส 4 ดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่ MacBook ตัวประหยัดตัวนี้จะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้ หรือไม่ก็ช่วงต้นถึงกลางปี 2026 นั่นเองโอเคครับกัวหมิงชีนะครับเขาเคยรายงานไว้ว่า MacBook ตัวประหยัดตัวนี้นะครับจะมาหลายสีเลยจะมีสี Silver สี Blue สี Pink และสี Yellow นะครับอย่างไรก็ตามชิป A18 Pro ที่นำมาใช้ในตัว MacBook ตัวประหยัดตัวนี้นะครับไม่รองรับพอร์ต Thunderbolt ทำให้อาจจะมาพร้อมแค่พอร์ต USB-C เท่านั้น ก็ต้องรอดูนะครับว่า MacBook ตัวประหยัดตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะ โอเค ต่อมาเรามาพูดถึงข้อมูลหลุดนะครับใน iOS 26 Beta ข้อมูลใน iOS 26 Beta นะครับได้พูดถึงฟีเจอร์ใหม่เป็นเบาะแสเป็นภาพเลยนะของฟีเจอร์ Live Translation ของ AirPods นะครับ Apple เนี่ยเปิดตัวฟีเจอร์ Live Translation ใน iOS 26 นะครับ แต่ไม่ได้พูดถึงว่าฟีเจอร์ตัวนี้จะถูกใส่ใน AirPods หรือเปล่า แต่ว่า 9 to 5 Mac นะครับได้พบชุดคำสั่งตัวหนึ่งเป็นภาพเลยเป็นภาพเหมือนกับตัว AirPods Pro รุ่น 2 นะครับ พร้อมมีเป็นท่าทางการกดปุ่มที่ก้านตัวหูฟังนะครับ พร้อมกับมีภาษาอยู่เต็มไปเลย ประกอบไปด้วยภาษาอังกฤษ โปรตุเกส ฝรั่งเศส เยอรมันนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแปลภาษาอย่างแน่นอน และ 9 to 5 Mac ยืนยันนะครับว่าฟีเจอร์ Live Translation ตัวนี้จะรองรับใน AirPods Pro รุ่น 2 รวมถึง AirPods รุ่นที่ 4 ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า Apple เนี่ยไม่ได้พูดถึงฟีเจอร์ Live Translation ของ AirPods ในงาน WWDC ตอนที่เปิดตัว iOS 26 แต่ว่า Apple พูดถึงฟีเจอร์นี้นะครับในแอป FaceTime Message แล้วก็แอปโทรศัพท์ที่ใช้ใน iPhone นะครับ ในกรณีที่สมมติว่ามีคนโทรมาเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลภาษาให้เป็นภาษาต่างๆ แต่ว่าณตอนนี้ที่เราเห็นข้อมูลนะครับยังไม่รองรับภาษาไทยนะ จะรองรับแค่บางภาษาเท่านั้น ย้อนกลับมานิดนึงครับฟีเจอร์ Live Translation ที่ผมพูดไปใน iPhone ที่มาพร้อมกับตัว iOS 26 จะรองรับใน iPhone บางรุ่นเท่านั้นนะครับ จะรองรับใน iPhone ที่เป็นรุ่นที่รองรับ Apple Intelligence อย่างตัว 15 Pro 15 Pro Max แล้วก็ 16 Series นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถมโนได้ว่าฟีเจอร์ Live Translation ของตัว AirPods เนี่ยก็จะรองรับใน iPhone บางรุ่นเท่านั้นนะต้องจับคู่กันแล้วก็ใช้งานนะฮะ ก็เอาง่ายๆก็คือถ้าอุปกรณ์ตัวไหนรองรับ Apple Intelligence เนี่ยก็อาจจะใช้ฟีเจอร์ Live Translation บน AirPods ได้นั่นเอง ฟีเจอร์ตัวนี้ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเราสามารถใส่หูฟังตัว AirPods เนี่ยแล้วสามารถแปลภาษาจากปลายทางได้เลย แต่น่าเสียดายที่ยังไม่รองรับภาษาไทยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัว iOS 26 Beta ที่พูดถึงฟีเจอร์ Live Translation ของ AirPods นะฮะ ต่อมาเขาเรียกว่าเป็นการหลุดครั้งใหญ่นะครับ MacRumors เขารายงานว่าเขาไปพบชุดคำสั่งอันหนึ่งนะครับที่ Apple ทำหลุดออกมา และมีการพูดถึง product ใหม่เพียบเลยเดี๋ยวผมจะเลือกเฉพาะตัวสำคัญๆนะครับที่เป็นข่าวมา ตัวแรกก็คือ Apple TV ตัวใหม่นะครับ Apple TV คือกล่อง Apple TV นะครับไม่ใช่แบบจอ TV นะ เป็นกล่อง Apple TV รายงานบอกว่า Apple TV ตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิป A17 Pro โอ้โห ถือว่าเป็นชิปไม่เก่ามากนะครับ เป็นชิปที่ Apple ใช้ในตัว iPhone ตัวท็อปมาก่อน รายงานบอกว่า Apple TV ตัวใหม่ปี 2025 ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิป A Series ตัวใหม่ อย่างชิป A17 Pro นะครับ ที่ถูกใช้มาในตัว iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max รวมถึง iPad mini รุ่น 7 ด้วย Apple TV ตัวใหม่เนี่ยก็รายงานบอกว่าถ้าใช้ชิป A17 Pro ก็จะสามารถปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆได้เยอะแยะมากมายครับ อย่างแรกเลยก็คือการรองรับ Apple Intelligence อย่างที่ 2 อันนี้คนอาจจะชอบมากครับ ก็คือสามารถรองรับการเล่นเกม Triple A ได้หรือว่าเกมสเปคสูงได้ ก็มีหลายคนนะครับมองว่าถ้า Apple อัพสเปคของตัว Apple TV ตัวนี้จริง ก็จะทำให้ตัวเครื่อง Apple TV เนี่ยกลายเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลได้เลยนะโอเคสำหรับการเปิดตัวนะครับก็มีโอกาสมากมายหลายอย่างนะครับอาจจะเปิดตัวพร้อมกับตัว iPhone 17 Series ในเดือนกันยายนนี้ก็ได้ หรืออาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ก็นับตั้งแต่ไปเดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคม อาจจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งก็ได้นะครับ สำหรับข่าวลืออื่นๆเกี่ยวกับ Apple TV ตัวใหม่ตัวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แต่คาดว่า Apple เนี่ยอาจจะอัปเกรดสเปคภายในซะมากกว่า อย่างเช่น ใช้ตัวชิป Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi ของ Apple เองเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็อาจจะเปิดตัวบริการใหม่ต่างๆ คู่ก็ได้ เพราะว่าเราเห็นนะฮะว่าในตัว iOS 26 รวมถึง macOS Tahoe เนี่ยมีการเพิ่มแอปเกมเข้ามานะครับ ก็คาดว่าแอปเกมตัวนี้ก็จะอยู่ในตัว Apple TV ตัวใหม่นี้ด้วย จะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันนะครับ สินค้าต่อมานะครับที่มีการพบเบาะแสก็คือ HomePod mini รุ่นใหม่นะฮะชิปแรงขึ้นก็อาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้เช่นกัน รายงานนะครับมีการพบ codename นะครับชื่อว่า B525 ซึ่งน่าจะเป็น codename ที่เกี่ยวข้องกับตัว HomePod mini เพราะว่า HomePod mini รุ่นปัจจุบันเนี่ยใช้ codename ว่า B520 อันนี้ก็เป็น codename ที่ใกล้กันก็มโนได้ว่าคือสินค้าตัวเดียวกัน โดยจุดที่น่าสนใจก็มีการอ้างอิงถึงชิปนะครับที่เป็นสถาปัตยกรรม T8310 ซึ่งชิป T8310 ตัวเนี้ยจะเป็นชิป S Series ที่ใช้ในตัวของ Apple Watch นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ใน Apple Watch Series 9 Apple Watch Series 10 นะครับ ใช้สถาปัตยกรรมชิปที่ชื่อว่า T8310 และคาดว่าชิป S11 นะครับที่ใช้ในตัว Apple Watch Series 11 ที่เปิดตัวปลายปีนี้ก็อาจจะใช้ซีรีส์เดียวกัน และตัว HomePod mini ที่มีการอ้างอิงถึงชิปสถาปัตยกรรมตัวนี้ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ใช้ชิปตัวเดียวกันกับของ Apple Watch Series 11 นะครับ โอเค HomePod mini นะครับคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้แหละ ก็อาจจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 17 หรือว่าในช่วงกันยายนถึงธันวาคมเหมือนกับตัวที่ผมพูดก่อนหน้านี้ก็ได้ แล้วก็คาดว่าตัวนี้จะมีการปรับสเปคภายในให้ดีขึ้นนะครับ รายงานนะไม่ได้บอกว่าตัว HomePod mini ตัวใหม่เนี่ยจะมีสเปคใหม่ แล้วก็อัปเกรดจากเดิมตรงไหนบ้าง แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้ดีไซน์เดิมมาแหละ แต่ปรับชิปให้เร็วขึ้น และการใช้ชิป S Series ตัวใหม่ก็จะทำให้การเชื่อมต่อนะครับไร้สายทำได้ดีขึ้นนั่นเอง และนอกจากเรื่องของชิป S Series ใหม่แล้วนะครับ ก็มีรายงานว่าตัว HomePod mini รุ่นที่ 2 ตัวนี้อาจจะใช้ชิป Wi-Fi และ Bluetooth ของ Apple เอง และการรองรับ Wi-Fi 6E ด้วย จะเป็นอย่างไรก็รอดูกันนะครับ อันนี้คือเรื่องของ HomePod mini นะ ต่อมาต่อกันเลยก็จะเป็นเบาะแสเกี่ยวกับ iPad ตัวเริ่มต้นชิป A18 นะครับเบาะแสนี้ก็พบในชุดคำสั่งเดียวกันนั่นแหละครับ มีรายงานบอกว่า Apple กำลังพัฒนาตัว iPad ตัวเริ่มต้นชิป A18 อยู่ โอ้ อันนี้ผมมองว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะ เพราะว่า iPad รุ่นปัจจุบันเนี่ยก็คือตัว iPad ตัวเริ่มต้นชิป A16 นะครับ ใช้ชิป A16 เหมือนกับชิปที่ใช้ในตัว iPhone 14 Pro ถึงแม้จะดูแล้วเป็นชิปเก่า แต่ก็ประสิทธิภาพการใช้งานก็ดีอยู่ แต่น่าเสียดายก็คือไม่รองรับ Apple Intelligence แต่ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่า iPad ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะได้อัปเกรดไปใช้ชิป A18 ซึ่งชิปตัวนี้เป็นชิปเดียวกันที่ถูกใช้ในตัว iPhone 16e iPhone 16 และ iPhone 16 Plus แล้วก็ความสามารถแน่นอนครับ ก็คือการรองรับ Apple Intelligence แล้วก็รองรับการเล่นเกมแบบ Triple A นะฮะชิป A18 นะครับที่ Apple ใช้ใน iPhone เนี่ยมี Neural Engine จำนวน 16 core นะครับที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานด้าน AI โดยเฉพาะเลย ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่า iPad ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะรองรับ Apple Intelligence สักทีนะครับโอเคดูเรื่องของไทม์ไลน์การเปิดตัวหน่อยนะครับ Apple นะครับเปิดตัว iPad ตัวเริ่มต้นชิป A16 ในเดือนมีนาคม ดังนั้นนะครับตัว iPad ตัวเริ่มต้นชิป A18 ตัวนี้ก็อาจจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าก็ได้ อาจจะเป็นช่วงมกราจนถึงมีนาปี 2026 นั่นเองก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ iPad ตัวเริ่มต้นไปแล้วต่อมาเป็นเบาะแสของตัว iPad mini กันบ้าง มีรายงานนะครับบอกว่า Apple กำลังพัฒนาตัว iPad mini รุ่นใหม่ที่จะใช้ชิป A19 Pro ด้วยนะครับชุดคำสั่งนี้นะครับมีการอ้างอิงถึง codename ที่ชื่อว่า J510/J511 สื่อว่าเป็น iPad mini ตัวใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัว รายงานนะครับบอกว่า iPad mini ตัวใหม่ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิป A19 Pro ตัวเดียวกันกับที่คาดว่าจะถูกใช้ในตัว iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max โดยชิป A19 Pro นะครับจะมีจำนวน GPU Core เนี่ยมากกว่าชิป A19 ตัวปกติทำให้มีประสิทธิภาพการใช้งานกราฟิกที่ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ชิป A19 Pro นอกจากตัว 17 Pro 17 Pro Max แล้วก็มีรายงานว่าจะถูกใช้ในตัว iPhone 17 Air เหมือนกันเหมือนกับที่ผมรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ iPad mini ตัวล่าสุดที่เปิดตัวนะครับก็คือตัว iPad mini Chip A17 Pro เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2024 นั่นแหละ แล้วก็ได้รับความนิยมอยู่เป็นชิปเดียวกันกับที่ใช้ใน iPhone 15 Pro แล้วก็รองรับ Apple Intelligence ด้วยนะครับแล้วก็ iPad mini ตัวใหม่เนี่ยมีรายงานบอกว่า Apple อาจจะอัปเกรดหน้าจอนะครับให้ไปใช้หน้าจอ OLED ด้วย แต่ว่าการเปิดตัวเนี่ยก็อาจจะนานหน่อยนะครับอาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2026 หรือว่าต้นปี 2027 นู่นเลยนะครับก็อีกปีกว่านู่นนะครับเราถึงจะได้เห็นตัว iPad mini รุ่นใหม่อัปเกรดนะครับ สำหรับสินค้าอีกตัวที่ผมหยิบมาพูดคุยในคลิปนี้นะครับก็คือหน้าจอ Studio Display รุ่นที่ 2 นะครับมีรายงานข่าวลือบอกว่าจะใช้ชิป A19 Pro เหมือนกันโอ้โหชิป A19 Pro เนี่ยถูกใช้ในหลายผลิตภัณฑ์เลยนะทั้งตัว iPhone iPad mini รวมถึงหน้าจอ Studio Display ด้วย MacRumors นะครับรายงานบอกว่า Studio Display รุ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิป A19 Pro ซึ่งพบข้อมูลนี้ในชุดคำสั่งเหมือนกัน โดยชิป A19 Pro ตัวนี้ผมพูดไปละว่า GPU มันจะดีขึ้น และการที่เอามาใส่ในตัวหน้าจอ Studio Display เนี่ยก็จะทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยรองรับฟีเจอร์การทำงานใหม่ๆ อย่างเช่นตัว Center Stage Spatial Audio แล้วก็รองรับ Hey Siri ด้วยนะครับ เป็นหน้าจอที่แยกออกมาโดดๆสำหรับ Studio Display รุ่นปัจจุบันเนี่ย Apple เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2022 นะครับ ใช้ชิป A13 Bionic แบบเดียวกันกับที่ใช้ใน iPhone 11 ปี 2019 ก็ถือว่าไม่ได้อัปเกรดมานานละ การอัปเกรดตัวนี้อาจจะเกิดขึ้นนะครับ รายงานเผยว่าหน้าจอ Studio Display รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับอาจจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2026 พร้อมๆกับการเปิดตัว Mac รุ่นใหม่ อย่างตัว Mac Studio รวมถึง Mac รุ่นอื่นด้วยก็เปิดตัวหน้าจอพร้อมกับเครื่อง Mac นั่นเองรายงานเผยว่า Studio Display รุ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Backlight Mini LED เพื่อเพิ่มความสว่าง คอนทราสต์แล้วก็สีที่ยอดเยี่ยมขึ้นกว่าเดิม ส่วนราคาแล้วก็สเปคอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเป็นอย่างไร และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของข้อมูลที่หลุดออกมานะครับเกี่ยวกับสินค้าใหม่ๆที่มีโอกาสเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้จนถึงปีหน้านั่นเอง เรามาดูข่าวของ iPhone 17 กันบ้างนะครับเริ่มต้นจากตัว iPhone 17 Pro กันก่อนจริงๆข่าวนี้มันเป็นข่าวเดิมที่ถูกนำมาพูดอีกครั้งแต่ว่าเรื่องนี้ถูกพูดบ่อยผมเลยเอามาพูดให้ทุกคนฟังนะครับมันมีรายงานข่าวลือบอกว่า iPhone 17 Pro เนี่ยอาจขึ้นราคาจากเดิมอีก50 ดอลลาร์แต่ว่าการขึ้นราคาอีก50 ดอลลาร์เนี่ยจะมาพร้อมความจุเริ่มต้นที่สูงขึ้นก็คือ256 กิกะไบต์ Instant Digital นะครับรายงานบอกว่า iPhone 17 Pro จะมีราคาเพิ่มขึ้นอีก50 ดอลลาร์เมื่อนับจากตัว iPhone 16 Pro ก็จะทำให้ตัว iPhone 17 Pro เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,049 ดอลลาร์แต่ว่าจะมีการปรับความจุเริ่มต้นนะครับจากเดิมที่ iPhone 16 Pro เริ่มต้นที่128 กิกะไบต์มาเป็น256 กิกะไบต์ ก่อนที่ iPhone 15 จะเปิดตัวนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเราจำกันได้เคยมีรายงานข่าวลือบอกว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยจะตัดรุ่นความจุ128 กิกะไบต์ออกไปแล้วก็ตัดไปเริ่มต้นอยู่ที่256 กิกะไบต์พร้อมขึ้นราคาเป็น 1,199 ดอลลาร์ซึ่งก็เป็นจริงนะครับรายงานบอกว่า iPhone 17 Pro เนี่ยก็จะใช้รูปแบบเดียวกันก็คือขึ้นราคาพร้อมกับปรับความจุให้มันเพิ่มขึ้นนั่นเองก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าการที่ Apple เนี่ยจะขึ้นราคาอีก50 ดอลลาร์นะครับใน iPhone 17 Pro 17 Pro Max ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากเหตุผลเรื่องของภาษีเพิ่มแล้วก็ต้นทุนจากจีนเพิ่มซึ่งจะกระทบต่อผู้ใช้แต่ว่า The Wall Street Journal เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของภาษีแล้วก็ต้นทุนอย่างเดียวคือ iPhone 17 Pro เนี่ยมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่หลายๆอย่างแล้วก็ทำให้ Apple เนี่ยสามารถเพิ่มราคาตรงนี้ได้และนอกจาก 17 Pro 17 Pro Max แล้วเนี่ย 17 เฉยๆกับ 17 Air ก็มีโอกาสที่จะขึ้นราคาเหมือนกันต้องรอดูนะครับว่าตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone 17 Series เนี่ยจะขึ้นราคาแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับมาต่อมาเป็นข่าวลือใหม่แล้วกันเป็นข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 17 Pro เหมือนเดิมแต่ว่ามีการพูดถึงเรื่องของดีไซน์นะครับมีรายงานบอกว่า iPhone 17 Pro เนี่ยจะปรับเสาอากาศ 5G ใหม่นะครับใช้ดีไซน์คล้ายๆกับตัวของ Apple Watch Ultra มาจินบูนะครับได้โพสต์บนเว็บไซต์ว่า iPhone 17 Pro จะมาพร้อมระบบเสาอากาศที่ออกแบบใหม่ โดยจะใช้ดีไซน์แบบจะเป็นเสาอากาศที่อยู่รอบโมดูลกล้องหลังนะครับซึ่งกับเหมือนกับตัวนี้เลยเหมือนกับตัว Apple Watch Ultra เลยที่เสาอากาศเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ในรุ่น Cellular จะอยู่ตรงนี้นะครับจะไม่ได้อยู่ข้างๆแล้วก็ข้างล่างแบบเดียวเหมือนเดิมนะครับรายงานเผยว่าเส้นพลาสติกที่เป็นเสาอากาศบน iPhone 17 Pro นะครับจะมีขนาดที่บางลงนะครับและการที่ใช้ดีไซน์แบบใหม่เนี่ยจะช่วยให้สัญญาณวิทยุไร้สาย สามารถส่งผ่านตัวเครื่องเข้าไปยังโลหะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเสาอากาศที่ห่อรอบโมดูลกล้องหลังของ iPhone 17 Pro เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการเชื่อมต่อ 5G LTE Wi-Fi และ Bluetooth ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเนื่องจากเสาอากาศเนี่ยยาวขึ้นแล้วก็ไม่ถูกบังด้วยมือของผู้ใช้ตอนที่ถือเครื่องนั่นเองทางมาจินบูเนี่ยได้โพสต์ภาพนะครับเป็นภาพแนวคิดของ iPhone 17 Pro พร้อมกับเสาอากาศดีไซน์ใหม่เนี่ยจะเห็นว่าจำนวนเส้นเสาอากาศบน iPhone 17 Pro เนี่ยจะน้อยลงนะครับโดยที่จะอยู่ด้านข้างของเครื่องเนี่ยเป็น 2 ขีดอยู่ด้านข้าง แล้วก็จะมีที่รอบโมดูลกล้องหลังของตัวเครื่อง ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นขีดอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตรงด้านบนตัวเครื่องแล้วก็ตรงพอร์ตเนี่ยจะไม่มีละรายงานนะครับบอกว่า iPhone 17 Pro จะยังใช้ชิปโมเด็ม 5G จาก Qualcomm เหมือนเดิมนะครับในการเชื่อมต่อ Cellular ส่วน iPhone 18 Pro นะครับจะเป็น iPhone รุ่นแรกนะครับที่อัปเกรดไปใช้ชิปโมเด็ม C2 นะครับของ Apple เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย iPhone 16e ใช้ชิปโมเด็ม C1 อยู่ แต่ว่าผมก็แปลกใจนะว่าทำไมรายงานเนี่ยบอกแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ย Apple ควรที่จะเอาตัวชิปโมเด็ม C1 เนี่ยมาใช้ใน iPhone 17 Series ทั้งหมดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นข่าวลืออยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับโอเคข่าวลือสุดท้ายแล้วแหละเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของ iPhone 17 Pro นะครับอันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจมากอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันมาจินบูเจ้าเดิมนะครับได้เผยภาพถ่ายเป็นแม่พิมพ์ของ iPhone 17 Pro นะครับซึ่งแม่พิมพ์ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างของอลูมิเนียมหมดเลย ซึ่งรายงานบอกว่าจะ Apple เนี่ยจะเลิกใช้โครงสร้างตัวเครื่องเนี่ยแบบกระจกแล้วก็กรอบไทเทเนียมนะครับและหันมาใช้อลูมิเนียมล้วนทั้งหมด ถ้าเราดูในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าที่ตัวโครงสร้างอลูมิเนียมเนี่ยมีการคัดช่องนะเป็นช่องกล้องหลัง 3 ตัว มีช่องสำหรับตัว LED flash แล้วก็ช่องสำหรับ LiDAR และจุดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือช่องสำหรับที่ชาร์จ MagSafe ด้วยเรามาดูที่ช่องโมดูลกันก่อนนะครับรายงานบอกว่า iPhone 17 Pro จะมาพร้อมกับโมดูลกล้องที่ใหญ่มากนะครับเป็นโมดูลกล้องหลังที่คาดยาวจากตัวเครื่อง และตรงแม่พิมพ์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นวัสดุอลูมิเนียมหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นกระจกนะฮะดังนั้นเนี่ยคาดการณ์ได้ว่าโมดูลกล้องหลังตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมเหมือนกับตัวเครื่องเลยนะครับไม่ได้เป็นกระจกเหมือนตามข่าวลือที่บอกไว้ แล้วก็รายงานบอกว่าโมดูลกล้องหลังตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวเครื่องเลยนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของ MagSafe แล้วกัน ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นรายงานข่าวลือบอกว่า iPhone 17 Pro 17 Pro Max จะมีการผสมผสานดีไซน์ 2 อย่างนะครับ ก็คือตัวเครื่องวัสดุอลูมิเนียม พร้อมกับตัวกระจกด้วย โดยกระจกเนี่ยจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับ แปะไว้เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยยังสามารถชาร์จไร้สายได้ ถ้าเรามาสังเกตดูที่ตรงโครงสร้างของตัวเครื่องนะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมดเลย แต่จะมีการเว้นช่วงวงกลมนั้นไว้เนี่ยสำหรับตัวที่ชาร์จไร้สาย ไอ้ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการเว้นไว้สำหรับการชาร์จไร้สาย MagSafe ซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นวัสดุกระจกหรือว่าเป็นวัสดุอื่นๆแต่รอบๆเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมดนะครับรายงานเผยว่าหาก Apple ใช้ดีไซน์แบบนี้นะครับใน iPhone 17 Pro 17 Pro Max ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ iPhone ตัวท็อปเนี่ยใช้วัสดุอลูมิเนียมนับตั้งแต่ iPhone ออกมา เพราะว่า Apple เนี่ยเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยจะใช้อลูมิเนียมมาก่อน แต่ตั้งแต่มีการแบ่งแยกระหว่างรุ่นปกติแล้วก็รุ่น Pro จะมีการใช้วัสดุที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นตัวธรรมดา ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น 16e 16 16 Plus พวกนี้จะใช้อลูมิเนียม แต่ถ้าเป็น 16 Pro 16 Pro Max พวกนี้นะครับจะใช้วัสดุไทเทเนียม ซึ่งไม่รู้นะครับว่า iPhone 17 Pro เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยจะกลับมาใช้อลูมิเนียมเหมือนกันหรือเปล่ารายงานนะครับได้มีการพูดถึงข้อดีของวัสดุอลูมิเนียมด้วยว่าวัสดุอลูมิเนียมเนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่าไทเทเนียมประมาณ 40%แล้วก็จะช่วยลดน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยให้เบาลงได้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยวัสดุอลูมิเนียมยังเป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ดีกว่าไทเทเนียมซึ่งช่วยให้การละลายความร้อนระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตัว iPhone 16 Pro 16 Pro Max เพราะว่าใน iPhone 17 Pro 17 Pro Max เนี่ยมีรายงานบอกว่าจะมาพร้อมกับชิป A19 Pro และอาจจะมีการออกแบบดีไซน์ภายในใหม่ให้รองรับระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ด้วยนะครับ iPhone 17 Pro เนี่ยมีรายงานบอกว่าจะมีอยู่หลายสีเลย สีพื้นฐานก็จะมีสีดำ สีขาว และสีเทาเป็นสีหลักนะครับ ส่วนอีก 2 สีที่เป็นสีพิเศษเนี่ยอาจจะเป็นสีน้ำเงินเข้มรวมถึงสีส้มเข้ม ซึ่งมารายงานบอกว่าสีส้มเข้มเนี่ยคือสีทองแดง ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ Apple จะใช้ดีไซน์เป็นอลูมิเนียมหมดนะครับในตัว 17 Pro 17 Pro Max เพราะว่าถ้าเราดูถึงข้อดีของวัสดุอลูมิเนียมเนี่ยมันก็ดีกว่าไทเทเนียมค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็เรื่องของต้นทุนเนี่ยผมมองว่าอลูมิเนียมเนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้นทุนถูกกว่าไทเทเนียม แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยเป็นวัสดุที่ Apple ชอบรีไซเคิลนะครับแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ก็ต้องรอดูนะครับว่าตัวจริงจะเป็นอย่างไร และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายงานข่าวประจำสัปดาห์เกี่ยวกับ Apple นะ มีให้ติดตามกันเยอะผมคัดมาแค่บางส่วนนะครับ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook iMoD รวมถึงเว็บไซต์ iPhonemod.net ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานมดของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นมดขอลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ